สวัสดีครับพี่น้องผมพญศรีหาเหตุครับ เมื่อเบิง เฮ็ดตาข่ายกันไก่พี่น้องไก่สิแล้วแล้วล่ะ เฮ็ดแต่เช้าแล้วไปเบิงกันเลยครับ นี่ตาข่าย ตาข่ายครับพี่น้อง สูงประมาณสองเมตร ไก่คือสิบอกบินขามแล้วล่ะวานี่ นี่ครับพี่น้อง ขุดหลุม ฝังหลัก ตีนก็ใส่กระเบื้องไว้ กันไก่มันหมุนพี่น้อง มาทานบ่ปัน มาทานบ่มาทานบ่บัน ถ้าไก่บินขามนี่ก็ แสดงว่าไก่ตัวนั้นมัน <laughs> ชะตาขาด <laughs> ถ้าบินขามมาปานนี่ แสดงว่าไก่ตัวนั้น